กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในช่วงเย็นของวันศุกร์นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็มีคิวเคลือบแก้วเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับที่พูดไปเมื่อช่วง บ่ายๆเย็นๆนะฮะกับรถ BMW Series 3 ซีรีส์ของ X3 นะครับไม่ซีรีส์3ตัวเล็กนะครับเป็นซีรีส์ X นะครับรุ่น3นะครับเป็นเครื่อง 4 2000 ดีเซลนะครับโอ้ยพูดผิดพูดถูกกันหมดเลยนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับที่ท่านเห็นอยู่นะเวลานี้นะครับเป็นกระบวนการการอบผิวนะครับหลังจากการทำการเคลือบแก้วนะครับก็เป็นกระบวนการที่สำคัญนะครับของทางร้านเรา RPM Auto Detailing เลยนะฮะ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นการเตรียมผิวซึ่งไวมากนะครับแล้วก็กลับมาเคลือบแก้วเลยนะครับเคลือบแก้วในเบอร์แรกก็คือตัวเมกาเซรามิกตัว N1 นะครับก็ตัวนี้จะมีความหนาแล้วก็จะมี น้ำยาที่เข้มข้นค่อนข้างเยอะเลยจำเป็นต้องอยู่ในห้องอบนะครับอีกสักระยะหนึ่งที่ท่านเห็นนี้ตอนนี้ไฟเริ่มดับแล้วเพราะว่า เราตั้งเวลานะครับเอาไว้นะครับกับเครื่องอบอินฟราเรดซึ่งจะทำให้ไม่เกิดอันตรายกับตัวผิวสีรถแน่นอนเราจะอบอยู่อย่างนี้ประมาณ2รอบนะครับซึ่งเนี่ยหมดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก่อนที่เราจะกลับบ้านนะครับไล่ความชื้นให้เต็มที่นะครับเพื่อน้ำยาจะได้เซ็ตตัวกับตัวรถได้อย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งสังเกตนะเริ่มดับกันแล้วที่ดับเนี่ยเพราะว่าเวลามันได้แล้วเขาจะดับของเขาเองอัตโนมัติไม่ต้องตกใจซึ่ง ผมมีความสบายใจมากๆเลยกับระบบอย่างนี้นะฮะ น้ำยาเคลือบแก้ว ของผมจะต้องอบในห้องอินฟราเรดอย่างนี้ทุกๆตัวหลายๆคนถามว่าอบไหมอบไหมอบนะ จะไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามตัวเริ่มต้นตัว Mega Ceramic Mega Ceramic Pro หรือ Super Coat ยิ่งต้องอบนะ เพราะว่าน้ำยาจะเซ็ตตัวดีสังเกตนะที่เดินมาเมื่อสักครู่นี้ไฟดับไปเองนะไม่ได้ผีหลอกนะเพราะมีการตั้งเวลาไว้แล้วล่วงหน้านะครับทำให้มั่นใจได้ครับว่าน้ำยาของเรานะครับจะคงประสิทธิภาพไม่ว่าจะตอนทำจะตอนอบก็ตามเรามีการตั้งเวลาไว้ทั้งหมดนะ โอเคจะบอกว่าข้างในร้อนมาก หายใจแทบไม่ทันปกติก็ร้อนอยู่แล้วแต่ว่าการอบอินฟราเรดเนี่ยข้อดีของมันคือมันเป็นคลื่นสั้นนะครับทำให้ น้ำยาเนี่ยเฉลี่ยได้ค่อนข้าง เข้าที่เข้าทางนะครับกว่าจะตากแดดแดดมีฝุ่นมีอะไรเยอะแยะเลยแต่อินฟราเรดทำให้ น้ำยาเข้าที่ได้ดีโดยห้องก็ปลอดฝุ่นพอสมควรอยู่แล้วนะครับและระบบดีๆอย่างนี้นะครับก็มาพร้อมกับกระบวนการที่ดีเต็มๆเลยทีเดียวทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลากันด้วยภาพความอบอุ่นนะฮะ ไปถึงร้อนนะครับของน้ำยาเคลือบแก้ว mega Seal Mega Ceramic ตัว Mega Ceramic Pro ตัวนี้นะครับกับรถ BMW X3 นะครับคันนี้มีกำหนดส่งอยู่ที่วันจันทร์นะลูกค้าให้เวลากันเต็มที่เลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาท่านผู้ชมนะครับ ไปด้วยภาพความอบอุ่นของรถ BMW X3 กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันยอมที่จะเข้ามาข้างในเพื่อจะได้เห็น นะครับมาตรวจงานกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ